ก็เห็นว่าเป็นหลักสูตรที่แปลกใหม่ดีนะคะ มีทั้งสาขาการบัญชีแล้วก็คอมพิวเตอร์ธุรกิจนะคะ เราก็สามารถเลือกตามความสนใจแล้วก็ความถนัดของเราได้เลยค่ะ
ใจสาขาคอมพิวเตอร์ธุรกิจนะคะ เราก็เลยมาเรียน
เรียนสาขาการบัญชีค่ะ
ได้ทั้ง2วุฒิการศึกษาครับ
เพราะนอกจากจะได้วุฒิของสามัญนะครับ ยังได้วุฒิของปวชอีกด้วยนะครับ
ก็รู้สึกว่าเป็น 3 ปีที่รู้สึกผูกพัน
รู้สึกเลยว่าเหนื่อยมากๆ
คุณครูคอยช่วยเหลือทุกอย่างค่ะ
แต่ถ้าเราตั้งใจเรียนจริงๆก็โอ้ทำได้อยู่แล้วครับ
ก็เรียนจบม.6 แล้วนะคะ ก็อยากไปต่อในระดับอุดมศึกษานะคะ คณะบริหารธุรกิจสาขาการบัญชีค่ะ
ค่ะ คณะเทคโนโลยีสารสนเทศ สาขาวิทยาการคอมพิวเตอร์ค่ะ
จะช่วยธุรกิจทางบ้านก่อนค่ะ แล้วก็หลังจากนั้นก็จะเปิดธุรกิจเป็นของตัวเองค่ะ อยากมีธุรกิจส่วนตัวเป็นของตัวเองค่ะ
น้องๆที่จะต่อในโครงการห้องเรียนอาชีพนะครับ
สาขาคอมพิวเตอร์ธุรกิจ
การบัญชี
เป็นโครงการที่เป็นทางเลือกที่ดีนะคะสำหรับคนที่อยากจะไปต่อ ปวช หรือว่าพ่อแม่อาจจะไม่ให้ไปเนี่ยค่ะ
ลาแล้วแก้วตา จำลาสถาบัน พระคุณล้นเหลืออนันต์ สารพันสรรวิชาการ ถิ่นนี้ที่เราจำต้องพรากจากกัน แดนนี้ที่พบกัน คงได้แต่ฝันไม่พันแปร 3 วันไม่ทันเลือน 3 เดือนไม่เลือนหาย 3 ปีไม่มีคลายที่จะจางหายในรั้วม่วงเหลือง ใครหรือคือเรา สัพวิทยาคม สุขสมพิรมรื่นชื่นใจ ยามเรี ยนเขียนอ่าน ยามเล่น เป็นเวลา ยามนี้แหละนะ จำขอลาไปก่อนเอ่ย ใครหรือ คือเรา สัพวิทยาคม สุขสมพิรมรื่นชื่นใจ ยามเรียนเขียนอ่าน ยามเล่น เป็นเวลา ยามนี้ แหละนะ จำขอลาไปก่อนเอ่ย ยามนี้แหละนะ จำขอลาไปก่อนเอ่ย